อีกข้อหนึ่งที่ผมอยากจะฝากก็คือว่า อย่าท้อแท้ในการที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเรื่องของอิสลามไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เรายังไม่ได้เรียนรู้มันก็ถือว่าใหม่สำหรับเราเราอย่าท้อเราต้องเรียน ฮาลาลเรารู้ฮารอมเรายังไม่รู้เราก็ต้องเรียนนะครับต้องเรียนอีกบางครั้งอ่ะเราเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งฮาลาลแต่จริงๆไม่ใช่มันฮารอม ต้องเรียนนะครับไม่มีใครเกินแก่ไปการเรียนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องสิ่งที่เราไม่รู้ พอรู้แล้วอย่าทำตัวเป็นน้ำน้ำที่เต็มแก้วไม่เอา นะอิสลามเนี่ยเรียนตั้งแต่ ในเปลจนกระทั่งหลุมฝังศพนะ เป็นคำเปรียบเทียบบอกว่าเราเรียนตั้งแต่เด็กๆจนกระทั่งเราเสียชีวิตก็ต้องเรียน นะจะจบเป็นด็อกเตอร์เป็น professor โอเค เรารู้เราชำนาญแค่ทางเดียวแค่ส่วนเดียวอีกหลายเรื่องที่เรายังไม่รู้